กิจกรรมต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของทางด้านอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับ FreeFire X ทรชนคนปล้นโลกตอนนี้เนี่ยนะครับผมนะทาง FreeFire X ทรชนคนปล้นโลกนะครับก็ได้ทำการอัปเดตวิดีโอเปิดตัว FreeFire X ทรชนคนปล้นโลกพวกเขาอยู่ที่นี่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ โว้ว พวกเขาอยู่ที่นี่แล้ว อืมคลับคล้ายคลับคาว่าจะเป็นแฟชั่นชุดใหม่นะครับนี่เนาะที่ตัวละครทั้งห้าคนนี้เขาใส่อยู่นะครับเป็น FreeFire X ทรชนคนปล้นโลกหรือว่า Money Heist นะครับน่าจะเป็นแฟชั่นชุดใหม่มันมีวิดีโอเปิดตัวมาคร่าวๆเรื่อยๆนะครับผมนะไม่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 ผิดหวังกันแน่นอนนะครับวิดีโอเปิดตัวมาใหม่มาเรื่อยๆอัปเดตตลอดถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวพี่จะรีบอัปเดตให้นะครับเกี่ยวกับ FreeFire X ทรชนคนปล้นโลกเอาละต่อมาก็จะเป็นในส่วนของวิธีการเล่นนะครับกิจกรรมล่าชิปทะลุเวลาคำว่ากิจกรรมบนเว็บตรงนี้นะครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับหรือว่ายังมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อยากรู้วิธีการเล่นกิจกรรมล่าชิปทะลุกาลเวลานะครับก็ง่ายๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว ทำอันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับอืมทำอันนี้ให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนหมุนหมุนฟรีไปก่อนนะครับ เผื่อได้อันซ้ำนะครับเดี๋ยวจะแจกคนดูไปเลยนะ เอาสีทองนะครับ ถ้าได้อันซ้ำเดี๋ยวพี่จะแจกเลยนะ โอเคชิปแห่งความกล้านะครับสีแดงนะ มีอันไหนซ้ำเดี๋ยวพี่แจกอันนั้นนะครับ อืมชิปแห่งความรู้นะครับอ่ามีซ้ำอันนึงนะครับก็เดี๋ยวจะแจกชิปแห่งความรู้แล้วกันนะครับนะก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็เอาชิปแห่งความรู้ไปเติมได้นะครับวิธีการเติมก็เอาโค้ดที่พี่ให้ขึ้นนะตอนนี้นะครับผมนะไปกรอกรหัสตรงนี้ได้นะครับนะโอเคเดี๋ยวจะเอาโค้ดให้นะ ส่งต่อนะครับนี่นะโค้ดตัวนี้นะครับส่งต่อไปปุ๊บ นี่เลยนะครับก็เป็นโค้ดตัวนี้นะ เก้า วี เจ ห้า ดับเบิลยู เจ็ด เอช หก นะครับก็กดพิมพ์ได้พิมพ์ได้ตามนี้เลยนะครับเอารหัส เก้า วี เจ ห้า ดับเบิลยู เจ็ด เอช หก นะครับเอาไปเติมได้เลยนะตอนนี้นะครับนะนี่เนาะวิธีการเติมก็เอาโค้ดตรงเนี้ย มาเติมใส่ตรงนี้นะครับกรอกรหัสโค้ดตรงนี้นะครับแต่ย้ำนะครับว่าโค้ดที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับเติมได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกิจกรรมล่าชิปทะลุเวลาดีกว่านะครับน่าจะเล่นยังไงเนาะอันนี้ก็เป็นวิดีโอสอนนะครับของ FreeFire Garena Free Fire นะครับเดี๋ยวไปดูกัน ยินดีต้อนรับสู่กิจกรรมล่าชิปทะลุเวลาเพื่อสะสมของรางวัลอะไรประมาณนี้เนาะก็ดูไปเรื่อยแล้วกัน นี่ครับ เขาก็สอนละเอียดนะ นี่ครับเห็นไหม เออก็สอนสอนละเอียดนะสอนละเอียดนะครับ ทำภารกิจให้เสร็จนะครับพอเสร็จปุ๊บก็จะได้รับสิทธิ์หมุนฟรี อ่า ที่มาของชิปอะไรประมาณเนี้ยนะครับอืม ก็สามารถอ่านดูได้หรือว่ามาดูคลิปได้นะครับง่ายๆสามารถส่งต่อให้เพื่อนได้ คัดลอกรหัสแล้วส่งให้เพื่อนได้เลยหรือ จะ แคปภาพไว้ให้เพื่อนไปส่งให้เพื่อนก็ได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็สามารถขอได้ด้วยจากเพื่อนนะครับ ขาดเหลืออันไหนก็สามารถขอได้คิดว่าหลายคนน่าจะเข้าใจกันแล้วแหละกิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดของ Garena Free Fire ตัวละครใหม่ล่าสุดฮายาโตะนะครับผมนะร่าง Fire Brand นะครับ ก็เปิดแล้วนะครับผมนะในวันที่ เร็วๆนี้ปะแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูขอดูนี่ก่อนวิดีโอปลุกพลังตัวละครฮายาโตะฮายาโตะ Firebrand นะครับก็เป็นเอ่อฮายาโตะร่าง Firebrand หรือว่าร่างปลุกพลังนั่นแหละเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับวิดีโอเปิดตัวปลุกพลังตัวละครฮายาโตะ Firebrand นะครับ
I could feel the difference
นี่เป็นไง
and the power growing in me.
โคตร god นะ ครับ โคตร god โคตร god ก็สำหรับตัวละครฮายาโตะนะทุกคนมันน่าจะมาแล้วนะครับผมนะตอนนี้นะย้ำนะครับว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะได้รับวันนี้แหละนะครับมันมาวันที่สิบเก้านะเดี๋ยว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 ให้ดูนะครับเห็นไหมปลุกพลังฮายาโตะวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้าสิงหาคมเนาะคาดว่าอัปเดตเข้ามาแล้วเวลาตีสี่ของวันนี้นะครับทุกคนก็สามารถไปทำภารกิจเพื่อปลดล็อกได้นะครับผมนะสำหรับตัวละครฮายาโตะเนาะส่วนค่าสถานะและทักษะนะครับผมนะนี่เนาะฮายาโตะ Firebrand นะครับเพศชายอายุ ยี่สิบ ปี เกิด ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ทายาทผู้สืบทอดตระกูลซามูไรโบราณ ทักษะตัวละคร Art of Blade วงแหวนขึ้นรอบตัว ช่วยลด damage จากการถูกยิงด้านหน้า ระวัง ถ้าเข้ามาใกล้เกินไป คุณอาจจะมอดไม่ได้ ก็คาดว่าภารกิจน่าจะเหมือนกับตัวไอเคลลี่นะ ภารกิจน่าจะเหมือนกับเคลลี่ ก็น่าจะเหมือนกับตัวเคลลี่ร่างร่างปลุกพลังนะครับ น่าจะเหมือนกันเลยนะครับ ภารกิจเนาะ กิจกรรมต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของกิจกรรมตัวละครเอล็อกนะครับผมนะทุกคนครับ ก็อันนี้เนี่ยพี่บอกก่อนนะว่าตัวละครเอล็อกนะครับ ปลดล็อกภารกิจไลค์คอมเมนต์แชร์ครบ แปดหมื่น เตรียมซื้อตัวละครถาวรเริ่มต้น เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ก็ในนี้เนี่ยนะครับผมนะจะมีตัวละครถาวรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีทุกตัวเลยนะเนี่ยเห็นไหมจะมีเป็นกล้าหงอคงมิชาอันโตนิโอ เอ หนึ่งสองสี่ ฮายาโตะโมโคเอ่ออะไรวะโนโตล่าลอล่าเอ่ออันโตนิโอปะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อไอตัวระเบิดอะเออตัวระเบิดนะครับแล้วก็สเตฟฟี่นะครับลูกูเอต้าโจต้าคลูแล้วก็เอล็อกนะครับก็เปิดขายในราคา เก้าสิบเก้า เพชรนะครับย้ำนะครับว่าเปิดขายในราคา เก้าสิบเก้า เพชรนะครับน่าจะเปิดขายวันที่ ยี่สิบสอง นะครับหรือไม่ก็ ยี่สิบเอ็ด นะครับทุกคนครับเอาระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาถึง ยี่สิบ สิงหาอ๋อน่าจะเป็นประมาณวัน ยี่สิบเอ็ด หรือไม่ก็ ยี่สิบสอง นะครับนะทางทีมงานก็จะเปิดขายตัวละคร เอ ล็อก ในราคา เก้าสิบเก้า เพชรย้ำนะครับว่าเปิดขายในราคา เก้าสิบเก้า เพชรนะครับใครที่เก็บตังค์อยู่เนี่ยก็เก็บให้ครบ สามสิบห้า บาทแล้วไปเติมเพชรนะครับก็จะได้มาประมาณสักหนึ่งร้อยกว่าๆ diamond นี่แหละนะครับก็สามารถซื้อตัวละคร เอ ล็อก ได้ในราคา สามสิบห้า บาทนะครับแต่ย้ำนะครับว่าพิเศษสุดนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะทำการแจกฟรีนะครับผมนะสำหรับตัวละคร เอ ล็อก หนึ่งคนเท่านั้นนะครับผมนะก็แจกฟรีไปเลยหนึ่งคนนะเพียงแค่ทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ถึง ห้าร้อย ไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปที่หน้า Facebook ของตัวเองนะครับตั้งโพสต์ให้เป็นสาธารณะด้วยนะครับอย่าลืมตั้งโพสต์เป็นสาธารณะนะตั้งโพสต์สาธารณะก็แบบนี้เห็นไหม แชร์ให้เป็นสาธารณะแบบเนี้ยเห็นไหมเอามือไปกดตรงเนี้ยมันจะเป็นรูปโลกนะครับแชร์ให้เป็นสาธารณะเนาะพอแชร์เสร็จมาคอมเมนต์ชื่อ Facebook ตัวเองที่กดแชร์ไว้แล้วกันนะครับพร้อมกับหมายเลข ยู ไอ ดี เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันที่มีอีเวนต์ตัวละคร ALOK ลดราคาแล้วเนี่ยพี่จะรีบมาแจกเลยนะครับทุกคนถ้าไม่อยากพลาดเนี่ยทำตามกติกากันไว้นะครับขอย้ำนะครับว่าทำตามกติกาแค่คนเดียวเท่านั้นนะหนึ่งกดไลค์นะครับคลิปนี้ให้ถึงห้าร้อยไลค์นะครับสอง กดแชร์คลิปนี้ไปที่หน้า Facebook ของตัวเองตั้งโพสต์ให้เป็นสาธารณะนะครับสาม มาคอมเมนต์ชื่อ Facebook ของตัวเองพร้อมกับหมายเลข ยู ไอ ดี ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอของพี่นะครับนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอีเวนท์ที่ตัวละครลดราคาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาแจกกันนะครับกิจกรรมตู้สุ่มใหม่นะครับ Shining Executor นะครับก็เป็น ตู้สุ่ม Diamond Royale ตู้ใหม่นะครับเป็นแฟชั่นชุดใหม่นะครับใครที่อยากได้ชอบตัวละครผู้หญิงก็อย่าลืมมาสุ่มด้วยนะครับ เออในสุดก็มาแล้วนะครับเห็นไหมอันนี้เป็นคาตานะอันใหม่นะเนี่ยเห็นไหม spoil นิดนึงนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นคาตานะใหม่หรือเปล่าอ่ะเห็น skin ตัวนี้มันถือเฉยๆนะก็ยังไม่การันตีเหมือนว่าเป็นคาตานะตัวใหม่ไหมนะครับกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับอันนี้เนี่ยนะครับพี่ก็ต้องขอประกาศรายชื่อผู้โชคดีก่อนละกันทางทีมงานกาดีน่านะครับ FreeFire ของเราเนี่ยก็ได้ทำการส่งข้อความมาบอกแล้วนะครับว่าสวัสดีครับทางรางวัลกิจกรรมเพลงไม่เข้าท่าฝากประกาศผลและแจ้งรางวัลส่งไปด้วยนะครับ ที่ได้รับรางวัลของช่อง KTC ก็คือ ยู ไอ ดี สองศูนย์สาม เจ็ดเก้าสอง หกห้าแปด นะครับก็คือคนที่ร่วมสนุกในกิจกรรม ไม่เข้าท่าตอนนู้นเลยนะครับก็จะได้รับแฟชั่นฟรีไปเลยถาวรในกล่องจดหมายหนึ่งคนเท่านั้นนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนร่วมสนุกแค่คนเดียวนะครับเพราะงั้นก็แจกไปเลยแค่คนเดียวนะครับทำถูกกติกาทำตามกติกาก็แจกฟรีไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อความแชทนะที่พี่แคปมานะครับจากข้อความของทีมงานนะครับ Garena Free Fire นะครับกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับผมนะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดมีชื่อกิจกรรมว่า Peak a Day นะครับนี่เนาะเดี๋ยวเปิดแบนเนอร์ให้ดูนะครับกิจกรรม Peak a Day ก็แจกตัวละครถาวรฟรีๆหนึ่งตัวละครสามารถเลือกรับได้ถาวรฟรีๆยกเซิร์ฟในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ ยี่สิบสอง สิงหาคมจะได้รับอะไรบ้างนะครับนะหนึ่งผลึกคริสตัลคนละหนึ่งร้อยชิ้นสามารถหาได้ฟรีแล้วก็ตัวละครถาวรเลือกได้ฟรีหนึ่งตัว ยกเว้นตัวที่มีการ collab แล้วก็ตัวปัจจุบันจะไม่มีขายจะไม่เอ้ยจะไม่มีแจกฟรีนะครับ ยี่สิบสอง สิงหาคมในกิจกรรม Peak a Day นะครับนะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมนะพี่ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับนะสำหรับผลึกคริสตัลนะครับนี่เนาะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับสำหรับผลึกคริสตัลนะสำหรับคนที่อยากจะได้แล้วก็อยากจะหามันนะครับเป็นเศษผลึกคริสตัลนะครับ ฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีนะครับ เศษผลึกคริสตัลนะครับจะสุ่ม drop หลังจบเกมนะครับห้าอันถึงสามสิบอัน สามารถรับได้ หนึ่งร้อยอันนะครับหนึ่งร้อยเศษผลึกคริสตัลต่อหนึ่งคนเท่านั้น นะครับย้ำนะครับว่า จะไม่มีการหาได้มากกว่าหนึ่งร้อยชิ้นแน่นอนครับเพราะว่าทีมงานได้ทำการล็อกไว้แล้วนะครับว่า ทุกๆ ไอ ดี นะครับจะหาได้คนละหนึ่งร้อยเศษผลึกคริสตัล เท่านั้นนะครับ แล้วจะหาได้ยังไงใช่ไหม ง่ายๆครับ ลงไปเล่นเกมโหมดอะไรก็ได้ให้จบนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ สิงหาคมจะได้รับฟรีไปเลย เศษผลึกคริสตัลจะสุ่ม drop หลังจบเกมนะครับ ตั้งแต่ ห้า ชิ้นถึง สามสิบ ชิ้นไปเลยนะครับ ก็จะแจกแค่ หนึ่งร้อย ชิ้นต่อ หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับ อันนี้ทีมงานล็อกไว้แล้วนะครับ ไม่มีการหาได้มากกว่านั้นแน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถหาได้ตั้งแต่ตีสี่ของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ จนถึงตีสามห้าสิบเก้านาทีของวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ หาได้ตั้งแต่วันเสาร์เวลาตีสี่จนถึงวันอาทิตย์เวลาตีสามห้าสิบเก้านาทีนะครับ ก็จะหมดกิจกรรมให้หาแล้วสำหรับเศษผลึกคริสตัลนะครับ เศษผลึกคริสตัลหนึ่งร้อยชิ้น สามารถแลกเป็นผลึกคริสตัลได้ฟรีๆหนึ่งชิ้น กิจกรรมต่อมานะครับผมจะเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับ กิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะครับ กิจกรรมใหม่ร่วมสนุกไปกับการตอบคำถามเกี่ยวกับ Official เอ็ม วี ไม่เข้าท่า Body Slam เข้าร่วมกิจกรรมคลิกเลย เงื่อนไขและวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมก็ตามนี้เลยนะครับ สามารถมาอ่านกันได้นะครับ ระยะเวลากิจกรรมนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะครับ และจะประกาศผลแจกรางวัลในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ เวลา สิบโมงถึง หนึ่งทุ่ม สามารถรับไอเทมได้ในกล่องจดหมายในเกมนะครับ ก็แจกเสื้อของเอ่ออาทิวราฟรี สาม วันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะตอบคำถามยังไงนะครับ วิธีการตอบคำถามก็ง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะ ให้ทุกคนเข้ามาที่หน้าเกม FreeFire นะครับนะ แล้วก็กดที่ประกาศนะครับ อ่า ประกาศตรงนี้นะ แล้วก็อันสุดท้ายนี่เลยนะครับ ตอบคำถามล่าท้าฝันนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นะกดมาหน้านี้นะครับ โดยที่อันนี้นะครับพี่ได้ทำการร่วมสนุกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาเฉลยทุกคนด้วยนะครับว่ามันทำยังไงเนาะ อันนี้เนี่ยทุกคนตอบตามพี่ถูกแน่นอนถูกทุกข้อนะครับ อันนี้พี่ไปทำแบบทดสอบมาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ พอเรากดเข้ามาที่ลิงก์เมื่อกี้แล้วใช่ไหมทุกคนเนี่ยที่มีทีมงานเขาให้โพสต์ตรงนี้ใช่ไหมเป็นหน้าประกาศตรงนี้นะ ตอบคำถามล่าท้าฝันนะ กดเข้าไปตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดใส่ ไอ ดี ผู้เล่นของเราใส่หมายเลข ยู ไอ ดี ของเรานะครับแล้วก็ใส่ของเราเข้าไป หก เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า เก้า นะครับ กดถัดไปนะครับทีนี้นะครับก็มาถึงการตอบคำถามแล้วนะครับ พี่รวบรวมคำตอบไปหมดแล้ว อันแรกเด็กผู้หญิงในช่วงต้นคลิปกอดตุ๊กตาอะไรไว้ก็ตอบไปเลยครับตุ๊กตาจระเข้กดถัดไปนะครับ อันที่สองเด็กผู้หญิงคนนั้นกำลังซ้อมกีฬาอะไรก็ตอบไปเลยนะครับโรลเลอร์เบดนะครับกดถัดไป ข้อสามนะครับลายเสื้อเชิ้ตบนเสื้อของพี่ตูนคือลายอะไรก็ตอบไปเลยนะครับกุหลาบสีดำกดไป ข้อที่สี่นะครับเด็กผู้หญิงคนที่สองเป็นนักแข่งอะไรตอบไปว่าโกคาร์ทอันแรกเลยนะโกคาร์ทไปข้อต่อมานะครับข้อที่ห้า Body Slam ถ่าย เอ็ม วี ในไหน อันนี้ง่ายมากมากๆนะครับ อันสุดท้ายเลยนะ ข้อที่ห้านะ ตอบอันสุดท้ายนะครับ แล้วก็ข้อที่หกนะครับ กีฬาที่เด็กผู้หญิงคนที่สามเล่นคืออะไร อันนี้ตอบเลยนะครับ Drone Racing อันที่สามนะครับ ข้อหกตอบอันที่สามนะ Drone Racing นะครับ ข้อที่เจ็ดฉากหลังที่วง Body Slam ยืนอยู่คืออะไร ก็ตอบเลยนะครับ ร่มชูชีพ ข้อเจ็ดตอบอันที่หนึ่งนะ ร่มชูชีพนะครับ แล้วก็ข้อที่แปดนะครับ เด็กชายคนสุดท้ายเป็นนักกีฬาอะไรนะครับ อันนี้ หลายคนน่าจะตอบผิดกันเยอะนะครับ ย้ำนะครับว่าให้ดูดีๆนะครับคำว่า e-sport นะ e-sport นะครับ e-sport นะ ทุกคนดูดีๆนะครับ ห้ามตอบผิดเลยข้อนี้ใครตอบผิดตีมือแตกเลยนะครับคำว่า e-sport นะครับนะเขียนยังไงครับ e-sport นะครับจะมีตัว e s p o r t s งงไหม e-sport นะครับ s เอ้ยเป็น e s p o r t s ก็คือข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่แปดตอบข้อหนึ่งนะครับ e s p o r t s หรือไม่เติม s ก็ได้แล้วแต่แต่ทีมงานแม่งใส่ s มาเออก็ตอบ s ไปนะครับ e-sport ตัวนี้นะ ข้อที่แปดตอบข้อหนึ่งนะครับ ดูให้ชัวร์นะ ข้อที่แปดตอบข้อหนึ่งนะครับ กดถัดไป ต่อมานะครับ ข้อเก้าพี่ตูนบอดี้สแลมใส่ชุดสีอะไรนะครับ พี่ตูนก็ใส่เสื้อสีแดงนะครับ ชอบสีแดงนะ กดถัดไปนะครับ แล้วก็ข้อสิบนะครับ จงเติมคำที่หายไปในประโยคช่วงท้ายคลิป ขอเป็นกำลังใจให้กับ คนไม่เข้าท่าทุกคนก็คือข้อสุดท้ายนะครับ เห็นไหม คนไม่เข้าท่าทุกคนนะครับ ก็คือข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสิบตอบอันสุดท้ายนะ กดถัดไปนะครับ จากนั้นนะครับ เรื่องอะไรที่คุณเคยทำแล้วคิดว่ามันไม่เข้าท่าสุดๆ อันนี้เนี่ยนะครับ ให้เราตอบตามความชอบของเราเลยนะครับ เราอยากจะตอบ เราอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปนะครับ ส่วนของพี่ก็คือ โอเค พี่จะตอบอันนี้ ใครอยากตอบอะไรก็ตอบนะครับ พี่จะตอบอันนี้นะครับ อืมแล้วก็คุณชอบ เอ็ม วี เพลงไม่เข้าท่าหรือไม่ ให้ตอบว่าชอบนะ ห้ามตอบว่าไม่ชอบกับเฉยๆนะ ให้ตอบว่าชอบนะครับ ชอบมากๆ ชอบโคตรๆ ถึงแม้จะไม่ชอบก็ตาม แต่ว่าต้องตอบคำว่าชอบนะครับ อืม แล้วก็คุณรู้จักพี่ตูนหรือวงบอดี้สแลมมาก่อนหรือเปล่า รู้จักมาก่อนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อันนี้ก็แบบมันเป็นแบบสอบถามของเราอะเราอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปนะครับ คุณรู้สึกภูมิใจกับความร่วมมือบอดี้สแลม X FreeFire มากน้อยแค่ไหน ภูมิใจมากๆนะครับ อ่า ประมาณนี้นะ แล้วก็ความร่วมมือบอดี้สแลม X FreeFire ทำให้คุณอยากซื้อไอเทม หรือรู้สึกพิเศษกับไอเทมที่ซื้อมากน้อยแค่ไหน เราก็พิมพ์ไปเลยนะ ทุกคนอยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปนะครับ ทุกคนอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ได้นะครับ แต่ย้ำนะครับว่าตรงนี้นะคำว่าคุณชอบ เอ็ม วี เพลงไม่เข้าท่าไหมนะครับ ให้ตอบคำว่าชอบนะ ถ้าตอบว่าไม่ชอบหรือเฉยๆเนี่ย อาจจะไม่ได้ของรางวัลนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ พอเราพิมพ์เสร็จนะ เช็คให้ชัวร์ก่อน ถ้าเช็คไม่ชัวร์หรือว่าเช็คผิดพลาดอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ไม่ได้ของนะครับ เพราะนั้นเนี่ยใครที่ตอบผิดรู้ตัวว่าแบบไม่ชัวร์ไม่มั่นใจนะครับ ย้ำนะครับว่าให้กดคำว่ากลับนะ กดกลับไปเช็คดูดีๆ หรือไม่ก็ดูให้ครบดูให้จบทุกรายละเอียดนะครับ ค่อยมากดคำว่าถัดไปนะครับ ทีนี้มันก็จะมาโผล่หน้านี้ ขอบคุณที่ร่วมสนุกในกิจกรรม อย่าลืมกดส่งเพื่อส่งคำตอบ ขอให้สนุกกับกิจกรรมพวกเราตลอดไปนะจ๊ะ อ่ะ หน้านี้เราก็จะกดส่งไป กดส่งปุ๊บ อ่ะ นี่เห็นไหมครับ เราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้วนะครับ มาดูคะแนนกัน ดูคะแนน กดดูคะแนน เห็นไหม คะแนนร่วมสนุกครับ สิบเต็มสิบครับทุกคน เป็นไง โอ้โห ดูดิครับ ตอบถูกทุกข้อครับน้องๆ ดูดิ เห็นไหม ไม่มีข้อไหนตอบผิดเลย บอกเลยว่าถ้าดูตามพี่ยังไงก็ตอบถูกยกเซิร์ฟแน่นอน ถ้าเกิดพวกที่ตอบไม่ถูกก็คือพวกที่มันดูแบบคลิปพอผ่านๆนะเอออันนั้นแหละมันจะตอบผิดนะครับ เป็นไงกันบ้างทุกคน ก็กิจกรรมวันนี้นะครับ ยาวสะใจถูกใจกันทุกคนไหม ใครชื่นชอบกิจกรรมตัวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ของเกม Garena FreeFire อะไรกันอีกเนี่ยรอติดตามรับชมได้นะครับ